สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะทุกคน วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะแม่น้องคำแพงก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ทาง YouTube นะคะเนาะคลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางลาวพัฒนาเนาะมาจากตาปากน้ำโพหลวงตาเขาฝากมา แอดมารวยแล้วก็อาจารย์เสรีเนาะของอาจารย์เสรีหนึ่งเจ็ดเข้าตรงๆของหลวงตาเจ็ดแปดเนาะอยู่ในชุดสามตัวบนของเขาฝากมาก็อยู่ในชุดสามตัวบนเจ็ดแปดเข้านะคะ เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะส่วนฮานอยของเขาฝากมาแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะฮานอยแยกช่วงนี้เข้าเกือบทุกมือนะคะเนาะแม่น้องคำแพงสังเกตนะคะแต่ว่าแม่น้องคำแพงบ่ได้เล่นเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องที่รอคอยแนวทางลาวพัฒนาของหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เนาะบ่ว่าจะเป็นของซีเซียนของอ่าหมอดูเลขเด็ดเนาะหรือว่าของลุงโชคดีอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็แล้วแต่เนาะรอนะคะแต่ว่าฝากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งคลิปทุกคลิปให้จบนะคะเพราะว่าแม่น้องคำแพงจะเป็นอ่าคนที่รวบรวมหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์มาลงพร้อมกันนะคะบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยเมื่อวานนี้ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะที่แรกว่าจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ชุดล่างอย่างเดียวแล้วก็ของพ่อเกลียงชุดบนนะคะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเมื่อวานนี้แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เนาะกะมื้อนี้เบิ่งก่อนเนาะถ้าว่าเฮ็ดคลิปแนวทางลาวฮานอยเสร็จเบิดแล้วนะคะบางทีจะได้เฮ็ดให้เมื่อวานนี้ไปสิบเบ็ดกับพี่บาทบ่ได้นะคะเมื่อวานนี้ไปเพิ่นสร้างป่านะคะอ่ะฝากด้วยเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะคะลาวพัฒนาของหกสำนักด้วยกันเนาะเจ็ดแปดเข้าตรงๆถ้าตัดเลนแล้วก็หนึ่งเจ็ดเข้าตรงๆนะคะของอาจารย์เสรีเจ็ดแปดเข้าสองสำนักเนาะมาหยังไปไปเฮ็ดงานอยู่อย่ามากวนมาแกงหางดิกดิกดุกดิกใส่ไปไหมเนาะอ่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วยนะคะ มาค่ะ เฮากลับมาเบิ่งผลลาวพัฒนา งวดวันที่สิบวันพุธที่ผ่านมานะคะ เลขหกตัวออกที่สี่สองเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด ห้าตัวสองเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด สี่ตัว แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามตัวบนแปดหนึ่งเจ็ด สองตัวบนหนึ่งเจ็ด แล้วก็สองตัวล่างเจ็ดแปดนะคะ นี่ค่ะ ของอาจารย์เสรีเนาะให้วิ่งลูดเด่นสามกับเจ็ดมาที่เจ็ดบนเนาะจับคู่ให้เข้าค่ะหนึ่งเจ็ดตรงๆนะคะเนาะหนึ่งเจ็ดเข้าตรงๆค่ะ ส่วนแอดมารวยวิ่งลูดเด่นเก้ารองศูนย์บอมานะคะหลุดค่ะเก้าหลุดศูนย์หลุดนะคะ ของหลวงตาวิ่งลูดเจ็ดกับแปดกอดคอกันมานะคะ ถ้าผู้ใดตัดเล่นแม่น้องคำแพงเคยบอกอยู่ตลอดเนาะชุดสามตัวของ หลวงตาตาปากน้ำโพเขาฝากมาให้ตัดเล่นด้วยนะคะถ้าว่าผู้ใดที่ตามนะคะ ถ้าตัดเล่นได้เจ็ดแปดข้างล่างนะคะ เนาะเจ็ดอันนี้บ่มี ขั้นให้เจ็ดหนึ่งมานี่สวยเลยเนาะได้บนล่างได้นี่เนาะ นี่ค่ะแปดเจ็ดสอง เลขออกแปดหนึ่งเจ็ดโอ้ยเสียดาย ส่วนของเขาฝากมาก็เข้าเนาะให้วิ่งลูดเจ็ดกับแปดก็มาทั้งสองตัวมาด้วยกันเจ็ดมาบนมาล่าง นี่ค่ะเจ็ดแปดข้างล่างนะคะ ของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเก้ากับสอง สองบอมานะคะ ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ หลุดค่ะ อ่ะ เราก็ได้ผลงานของหกสำนัก งวดที่ผ่านมากันแล้ว หกบ่แม่นหกได้นี่เนาะ หกหรือห้าวะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ๋อยังอีกสำนักหนึ่งของพ่อเกลียง แม่นบ่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี เรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สิบสอง วันนี้กันเลยนะคะ วันศุกร์ ของตาปากน้ำโพนะคะสำหรับฮานอยเออฮานอยวัสันค่ะ เอฟ ซี สำหรับลาวพัฒนา วันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นเก้ากับสองเนาะแล้วก็จับคู่ชุดสามตัวบนสองเก้าเจ็ดเก้าสองศูนย์ชุดสองตัวบนล่างเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าศูนย์สองศูนย์นะคะ ส่วนเมื่อวานของตาปากน้ำโพวิ่งลูด หลุดนะคะ เมื่อวานว่าสั่น อ่าวันที่สิบที่ผ่านมาวันพุธเนาะหลุดนะคะ ทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่ ส่วนวันนี้ ตาให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นเก้ากับสองเหมือนเดิม ส่วนตัวจับคู่ก็ชุดสามตัวสองเก้าเจ็ดเหมือนเดิมเก้าสองศูนย์เหมือนเดิมบ่เปลี่ยนแปลงนะคะ งวดนี้ให้ชุดสองตัวบนล่างก็เหมือนเดิมเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าศูนย์สองศูนย์นั่นเองนะคะ มาต่อที่ของเขาฝากมาวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาสี่กับห้าชุดสองตัวมีสี่หกห้าหกสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามตัวบนห้าสี่หกกับสี่ห้าเจ็ดนะคะ ของเขาฝากมาวันนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะวิ่งลูดให้มาเด่นเจ็ดกับแปดเข้าทั้งสองตัวเนาะเจ็ดมาบนมาล่างแปดมามาบนมาล่างเหมือนกันเนาะเพราะว่าอยู่หลักร้อยบนนะคะ เอฟ ซี ส่วนตัวจับคู่อยู่ในชุดสามตัวบนเนาะค่ะเจ็ดแปดนั่นเองงวดนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับห้าชุดสามตัวบนห้าสี่หกสี่ห้าเจ็ดสองตัวบนล่างสี่หกห้าหกสี่เจ็ดและห้าเจ็ดนะคะอ่ะแคปหน้าจออเดอร์จ้ะโอเคนะคะได้แล้วไปต่อเนาะหลวงตาวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นเก้ากับศูนย์นะคะมื้อนี้บ่ตรงกันเนาะไปตรงกับของตาปากน้ำโพนะคะเก้าเนาะอ่ะเก้ากับศูนย์ชุดสามตัวบนศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์แปดสองตัวบนล่างเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดนะคะของหลวงตาวันนี้งวดที่ผ่านมาของหลวงตาวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเนาะก็มาทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่มาที่เจ็ดแปดนะคะอยู่ในชุดสามตัวบนมาล่างสำหรับงวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่เก้ากับศูนย์ชุดสามตัวบนศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์แปดสองตัวบนล่างเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดเนาะนี่ค่ะเก้าเจ็ดตรงกับของตาปากน้ำโพนะคะกับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ถ้าตัดเหรียญมีเนาะอ่ามาต่อของพ่อเกลียง ส่วนตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดเด่นสามตัวมาห้าสามสองชุดเน้นสองตัวหนึ่งห้าสองห้าสองแปดสามหกสามเจ็ดหนึ่งสามชุดกันสามสี่กับเก้าห้าเนาะฟันธงให้สี่คู่นะคะหนึ่งห้าสองห้าสามหกแล้วก็สามเจ็ดนะคะเพิ่นเน้นที่สี่คู่ให้เนาะวันนี้ วงกลมสี่คู่ก็คือหนึ่งห้าสองห้าสามหกสามเจ็ดงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะบอเข่าเนาะงวดนี้ให้มาใหม่แล้วค่ะเป็น วิ่งลูดเด่นห้า สาม สองชุดเน้นสองตัวหนึ่งห้า สองห้า สองแปด สามหก สามเจ็ด หนึ่งสามชุดกันสามสี่กับเก้าห้า ฟันธงให้สี่คู่ก็คือหนึ่งห้า สองห้า สามหกกับสามเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะโอเคนะคะไปต่อที่ แอดมารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่เก้ากับศูนย์นะคะนี่ค่ะเก้ากับศูนย์ตรงกับของหลวงตานะคะ หลวงตาก็ให้วิ่งลูดเด่นเก้ากับศูนย์เนาะวันนี้ของแอดมารวยก็วิ่งลูดเด่นเก้ากับศูนย์ ชุดสองตัวบนล่างเก้าห้าศูนย์ห้า เก้าหกศูนย์หก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้าสี่ศูนย์สี่ตรงกันที่เก้าเจ็ดนะคะจับคู่นะคะ งวดที่ผ่านมาของแอดมารวยเก้ากับศูนย์เหมือนกันนะคะบอมาลุดงวดนี้ มาแน่ๆแม่น้องคำแพงว่าเนาะวิ่งลูดเด่นเก้ากับศูนย์ค่ะจับคู่ให้ชุดสองตัวบนล่างเก้าห้าศูนย์ห้า เก้าหกศูนย์หก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้าสี่ศูนย์สี่เน้นที่เก้าห้ากับศูนย์ห้านะคะ อ่ะสุดท้ายคลิปนี้มาปิดคลิปด้วยของอาจารย์เสรีนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์เสรีวันนี้วิ่งลูดบนล่างมาสามกับห้านะคะ ชุดสองตัวสามเจ็ดห้าเจ็ด สามแปดห้าแปด สามห้าห้าห้านะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมา อาจารย์เสรีให้วิ่งลูดเด่นที่สามกับเจ็ดมาที่เจ็ดบนล่างเลยนะคะ จับคู่ให้เข้าบนหนึ่งเจ็ดตรงๆนะคะงวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามกับห้าชุดสองตัวสามเจ็ดห้าเจ็ด สามแปดห้าแปด สามห้าห้าห้านะคะอ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้า ฮานอยโอ้ยขอโทษฮานอยอีกแล้วลาวพัฒนาวันที่สิบสองธันวาคมสองห้าหกแปดวันนี้เนาะคลิปแรกของวันที่สิบสองแม่น้องคำแพงก็ได้มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่อง หกสำนักด้วยกันนะคะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งหกอาจารย์ท่านด้วยนะคะเนาะขอกำลังใจให้ทุกท่านด้วยการคอมเมนต์คนละ หนึ่งหรือสองก็ได้เนาะหรือว่ากดหัวใจให้ทุกท่าน ก็ดีใจแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ เนาะแม่น้องคำแพงก็อยากถือคือกันค่ะ เอฟ ซี <laughs> เนาะอ่ะโชคโชคเฮงเฮงรวยๆปังปังค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ